พี่เซียนเอกครับเข้าหน้าหนาวแล้วหนาวขนาดนี้มีข้อควรระวังในการเลี้ยงปลากัดทั่วๆไปแบบนี้ไหมครับมาครับคลิปนี้พี่เซียนเอกมีคำตอบให้นะครับพี่เซียนเอกจะมาบอกนะครับข้อควรระวังที่พี่เซียนเอกใช้ระวังนะครับในการเลี้ยงปลาหน้าหนาวว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยของพี่เซียนเอกนะครับสำหรับการเลี้ยงปลาหน้าหนาวข้อควรระวังของพี่เซียนเอกนะที่ใช้อยู่ในฟาร์มนะเอาเป็นแบบส่วนตัวนะไม่รวมถึงฟาร์มอื่นข้อปฏิบัติของฟาร์มอื่นนะครับเราไม่ได้พูดถึงแต่เอาเฉพาะเทคนิคและวิธีที่พี่เอกใช้ในฟาร์มนะครับข้อควรระวังข้อที่หนึ่งเลยก็คือนะครับอุณหภูมินะหน้าหนาวอุณหภูมิเลยต้องมาอย่างแรกข้อที่สองการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลา ข้อที่สามการให้อาหารปลาสามข้อหลักๆเลยครับมาครับเดี๋ยวมาชี้แจงนะครับในสามข้อหลักมันมีอะไรบ้างแล้วมันแตกย่อยเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับสำหรับข้อควรระวังข้อที่หนึ่งนั่นก็คืออุณหภูมินะครับแน่นอนนะครับอาอากาศหนาวและหนาวมากนะครับนี่ดูพี่เซนเอกใส่เสื้อหนาวขนาดนี้แสดงว่าฟาร์มพี่เซนเอกเนี่ยหนาวและหนาวมากจริงๆนะอุณหภูมิเป็นสิ่งสำคัญมาอันดับต้นๆเลยนะครับการเลี้ยงปลาในโหลในเหลี่ยมนะครับด้านหลังแบบนี้นะครับอากาศหนาวทำยังไงล่ะครับนะอุณหภูมิหนาวนี่พี่เซนเอกจะบอกให้นะครับสิ่งที่มันทำให้น้ำในเหลี่ยมในการเลี้ยงปลากัดเรานะครับนอกจากอุณหภูมิแล้วลมนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากอากาศหนาวเนี่ยมันหนาวคงที่แต่ถ้าลมเนี่ยบ้านพี่เซนเอกนะด้านนอกเนี่ยลมแรงมากนะครับลมแรงแบบแรงเลยนะครับแบบแรงจริงๆนะมันเป็นแล้วมันเป็นลมหนาวมันจะยิ่งทำให้น้ำในเหลี่ยมเนี่ยเย็นขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เซนเอกทำเลยดูเห็นไหมครับด้านหลัง เห็นไหมครับด้านหลังฟาร์มนะ อ่าเนี่ยปกติมันจะเป็นนี่นี่นี่แค่นี้นะด้านหลังเหลี่ยมปลากัดของพี่เซนเอกเนี่ยมันจะเป็นแค่สแลนนะเห็นไหมมันจะเป็นแค่สแลนดำนะ พี่เซนเอกก็เอากั้นลมไว้ปกติอยู่แล้วแต่ว่าเอ่อลมมันมาทางด้านหลังเยอะนะมันคือด้านดูมันเป็นด้านทิศเหนือนะแล้วลมเหนือมันมานะครับมันปะทะด้านหลังเหลี่ยมทำให้เหลี่ยมพี่เซนเอกเนี่ยมันเย็นและมันมันเย็นอยู่แล้วแล้วมันหนาวจนแบบหนาวมันเย็นเจี๊ยบเลยพี่เซนเอกก็ต้องเอาเห็นไหมครับ หาผ้าใบนะครับมาคุมปิดกั้นกันลมนะครับนะหนึ่งหนึ่งชั้นนะตรงนี้เป็น ปะทะลมอันดับแรกเลยปิดกั้นแล้วนะครับตอนนี้ก็ คือดีขึ้นนะแล้วก็นี่ครับฝั่งนี้ถ้าใครเห็นนะพี่เซนเอกปกติจะเปิดโล่งนะครับเห็นไหมฝั่งนี้นะนี่นี่ให้ดูเห็นไหมนี่ข้างข้างข้างนอกนี่เป็นบ่อน้ำนะพี่เซนเอกเอาสแลนมาคุม ปิดไว้ไม่ให้ลมเข้าลมอากาศหนาวลมอากาศเย็นนั่นเองนะพี่เซนเอกก็มีปลาที่ฟอร์มไม่อยู่นะครับนะแล้วส่วนทางด้านนี้เห็นไหมครับเนี่ย โหลเหลี่ยมพลาสติกพวกนี้พี่เสน่ห์ก็หาพวกเอ่อลังโฟมต่างๆนะครับเห็นไหมเนี่ยลังโฟมต่างๆนะมากั้นกันลมนะครับไม่ให้มันปะทะกับพวกเหลี่ยมพวกโหลเราโดยตรงนะครับนี่ก็ต้องทำอย่างนี้นะ หรือถ้าใครเลี้ยงปลาน้อยๆพี่เสน่ห์ก็แนะนำนะครับให้หาเอ่อผ้านะมาคุมได้จะยิ่งดีนะช่วงที่อากาศมันเย็นจัดๆนะครับนะเอ่อมันจะดีมากนะแต่พี่เซนเอกเลี้ยงปลาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะพวกปลานะครับเราก็เอาเลี้ยงไว้นี่นี่ เห็นปะเอาใส่ลังโฟมไว้แบบนั้นได้นะใครมีลังโฟมนะเอาปลาใส่ลังโฟมไว้แบบนั้นนะ เนี่ยเอาปลาใส่ลังโฟมไว้แบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูอึ๊บโอ้ยนี่นี่นี่ ใส่ลังโฟมไว้แบบนี้เห็นไหมนี่ปลานะครับ ใส่ลังโฟมแบบนี้แล้วสามารถปิดฝาได้นะครับเช้าสายๆนะค่อยมาเปิดนะครับเพราะช่วงเช้าเนี่ยอากาศมันยังเย็นมากอยู่นะครับสายๆค่อยมาเปิดนี่ก็คือการอุณหภูมิการลมลมเนี่ยสำคัญมากนะครับอากาศหนาวนะแต่ตัวที่มันอันตรายสุดเลยก็คือลมที่มันพัดอากาศหนาวเข้ามานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นหาอะไรป้องกันนะครับถ้าใครมีฟาร์มนะถ้าใครเลี้ยงปลาเยอะก็หานี่เลย ผ้าใบมาขึงแบบพี่เซนเอกใครเลี้ยงปลาน้อยๆหาผ้าคลุมเอาไปไว้ในห้องที่ไม่โดนลม ก็จะช่วยได้นะครับสำหรับข้อที่สองนะครับเพื่อนๆน้องๆก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลานั่นเองนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลานะครับอุณหภูมินะเป็นสิ่งสำคัญเพราะนั้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลานะครับต้องยอมรับว่าหน้าหนาวเนี่ยน้ำมันเย็นจัดต้องระวังเรื่องปลานอกน้ำนะมาอันดับที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆน้องๆมันสำคัญจริงๆนะพี่เสนกว่าการถ่ายน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาแบบปกติที่เราเคยเปลี่ยนกันไม่ว่าจะเวลาไหนก็ได้ไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลานะพี่เสนกแนะนำให้เป็นช่วงสักเออ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะช่วงที่มีแดดเอ่ออบอุ่นสักหน่อยช่วงนั้นกำลังดีนะครับสำหรับพี่เซนเอกนะที่ใช้ถ่ายเพราะว่าเราต้องถ่ายน้ำปลาทุกอาทิตย์นะครับเนี่ยอย่างเหลี่ยมแบบนี้นะเห็นไหมพี่เซนเอกก็จะถ่ายนะและการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาพี่เซนเอกจะไม่ได้เปลี่ยนน้ำร้อยนะหรือน้ำเจ็ดสิบแปดสิบไม่ใช่แล้วพี่เซนเอกก็จะเปลี่ยนน้ำห้าสิบห้าสิบนะครับเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อลดการอาการน็อกน้ำของปลาถ้าลองคิดดูนะอากาศอย่างเงี้ยในเหลี่ยมว่าเย็นแล้วนะครับไปเจอน้ำที่พักไว้ในโอ่งในกระมังในถังนะที่มันโดนลมมันเย็นยิ่งกว่านะครับเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำถ้าเราเปลี่ยนน้ำน้ำร้อยเลยเนี่ยปลาน็อกแน่ๆนะครับนะมันปรับอุณหภูมิไม่ทันนะครับ หรือจะเจ็ดสิบแปดสิบนี่ก็ยังเสี่ยงอยู่พี่เซนเอกจะเปลี่ยนนะครับอันดับแรกเลยการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาพี่เซนเอกนี่พี่เซนเอกจะดูดขี้ปลาด้านล่างเห็นไหมครับนี่ดูดขี้ปลาด้านล่างออกก่อนนะครับที่มันเป็นขี้ปลาอย่างนั้นนะพี่เซนเอกจะดูดออกก่อนพอดูดออกเสร็จแล้วนะครับพี่เซนเอกก็มันก็จะน้ำจะยุบไปเล็กน้อยพี่เซนเอกก็จะดูดน้ำไปถึงครึ่งเหลี่ยมอ่าพอครึ่งเหลี่ยมเสร็จปุ๊บพี่เซนเอกก็พอนะครับก็คือ เอาน้ำเก่าพร้อมขี้ปลาออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเติมน้ำใหม่ลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการทำแบบนี้จะทำให้ปลาสามารถปรับอุณหภูมิได้แล้วการเทน้ำปลาลงไปนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราเทลงไปอย่างนั้นเลยไม่ได้นะครับพี่เซนเอกใช้เนี่ยพวกสายออกซิเจนแบบนี้นะครับทำแบบเป็นการักน้ำนะครับเป็นการักน้ำแต่ไม่ใช่เส้นนี้นะอยู่โน่นโน่นอยู่หัวเสาโน่นนะอยู่หัวเสาพี่เซนเอกใช้แบบนี้ นี่ทุกคน นี่ เป็นการักน้ำพวกนี้นะครับเป็นสายยางเล็กๆพวกนี้ก็คือนะครับเอาน้ำใหม่นะครับให้มันอยู่สูงกว่าเหลี่ยมนะครับแล้วเราก็เอาสายยางนะครับสายออกซิเจนเราเนี่ยสายอากาศเราเนี่ยดูดจากเหลี่ยมที่อยู่สูงลงมาเหลี่ยมด้านล่างนะครับก็ทำอย่างนี้นะครับปลามันก็จะสามารถนะปรับตัวปรับสภาพร่างกายนะกับน้ำใหม่ได้นะครับมีน้ำเก่าอยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาน้ำใหม่ค่อยๆดูดผ่านสายออกซิเจนลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลามันจะปรับสภาพได้ทัน เพื่อลดโอกาสนะครับให้ปลาไม่นอกน้ำนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่สองนี่ก็จะดูยุ่งยากสักหน่อยนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจนะปลาเราก็จะไม่นอกน้ำครับก็จะทำให้เราปลารอดปลอดภัยนั่นเองครับสำหรับข้อที่สามนะครับเพื่อนๆก็เป็นการให้อาหารนะการให้อาหารเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าปลานะครับหน้าหนาวเนี่ยมันไม่ค่อยขยับตัว พอมันไม่ค่อยขยับตัวนะครับระบบย่อยของมันนะครับระบบย่อยของมันก็จะทำงานน้อยลงนะครับซึ่งแตกต่างจากหน้าร้อนปลามันจะคึกคักนะมันจะว่ายว่ายดีคึกนะทำให้ระบบการย่อยมันดีนะครับทำให้ระบบการย่อยมันดีแต่พอกลับกันเป็นหน้าหนาวปลามันจะอยู่นิ่งๆนะไม่ค่อยขยับตัวนะครับเพราะอากาศมันหนาวนะการให้อาหารแบบปกติให้เยอะแบบปกติเนี่ยไม่ดีนะครับพอปลามันกินเข้าไปนะระบบย่อยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยขยับตัวแล้วทำให้ระบบย่อยมันไม่ค่อยย่อยนะครับช่วงนี้จะทำให้ปลาป่วยง่ายนะครับระบบไม่ย่อยกลายเป็นโรคท้องมารเกล็ดพองไปในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นการให้อาหารนะถ้าพี่เซนเอกแนะนำนะให้วันเว้นวันได้ก็ดีนะครับในช่วงที่อากาศหนาวจะจัดแบบนี้ช่วงที่ปลาไม่ค่อยขยับตัวนะครับอ่าหรือใครบอกว่าผมสงสารมันพี่ผมไม่เคยทำนะให้วันเว้นวันก็ลองเอ่อให้น้อยลงนะถ้ายกตัวอย่างเป็นลูกน้ำก็ได้นะสมมุติลูกน้ำละกันนะเป็นตัวเล็กนะพี่เสน่ห์ก็จะให้อยู่เอ่อเจ็ดถึงแปดตัวโดยประมาณนะครับถ้าเราให้ทุกวันพี่เสน่ห์ก็ให้วันเว้นวันไปเลยนะให้เต็มแต่ให้วันเว้นวันแต่ถ้า เอ่อถ้าจะให้ลดพี่เสน่ห์จากแปดตัวก็เหลือวันละสี่ตัวนะอ่ะประมาณนั้นครับนะไม่จำเป็นต้องให้เขากินจนอิ่มจนท้องป่องเหมือนเดิมนะให้เขากินแค่พอประทังชีวิตเขาไม่ได้ใช้พลังงานเยอะช่วงนี้นะครับเพราะเขาจะอยู่นิ่งๆนะเขาจะอยู่นิ่งๆถ้าสังเกตปลาหน้าหนาวจะอยู่นิ่งๆนะครับให้อาหารเขากินไปเท่าไหร่ถ้าเขาแข็งแรงเขากินหมดแต่เขาอยู่นิ่งๆทำให้ระบบเผาผลาญเขาไม่ค่อยดีเหมือนเดิมเขาก็จะไม่ค่อยย่อยอาหารนะช่วงนี้เพราะนั้นการให้อาหารน้อยนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับแต่จะมีผลดีกับปลาของเรานะครับอ่าส่วนนะครับการเปิดพองให้เปิดพองปกตินะให้พยายามเปิดพองนะช่วงที่เออเช้าสายถ้าเรามีเวลาแล้วเปิดน้อยๆแต่เปิดบ่อยๆนะการเปิดพองพิเศษให้เขาได้ขยับตัวให้เขาได้พองบ้างนะอ่าอันนี้จะดีจะดีต่อปลาเพราะว่าการที่เขาได้พองได้ขยับตัวมาทำให้ระบบย่อยเขาดีขึ้นจากที่เขาไม่ค่อยขยับตัวพอเราเปิดพองนะเปิดอ่าเช้ารอบนึงเที่ยงรอบนึงเย็นรอบนึงแบบนี้ก็ได้นะครับนะ มันจะทำให้เขาได้ขยับตัวก็เปิดครั้งละประมาณสักสิบนาทีเปิดพองนะหรือมีเวลาเล่นก็เล่นไม้กับเขาบ้างอะไรประมาณนี้ใครเลี้ยงปลาน้อยๆก็เล่นไม้กับเขาบ้างใครเลี้ยงเป็นฟาร์มแบบพี่เซนเอกไม่มีเวลาเล่นไม้หรอกทุกตัวนะก็เปิดพองเปิดพองเช้ารอบนึงเที่ยงรอบนึงเย็นรอบนึงแบบนี้จบเลยนะครับจะทำให้เขาได้ขยับตัวนะอาหารไม่จำเป็นต้องให้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นสามข้อหลักๆที่พี่เซนเอกแนะนำนะหนึ่งอุณหภูมิแล้วหาวิธีป้องกันนะเลี้ยงปลาน้อยๆหาผ้าคลุมถ้าเลี้ยงปลาเยอะๆหาผ้าใบมาคลุมนะไม่ให้ลมหนาว อากาศยิ่งหนาวอยู่แล้วไม่ให้ลมหนาวมาปะทะโหลปะทะเหลี่ยมให้มันเย็นเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นหาที่คุมให้ดีนะครับสองนะการเปลี่ยนถ่ายน้ำงดเว้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทางที่ดีนะครับดูดขี้ปลาออกนะแล้วถ่ายน้ำออกไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เติมน้ำใหม่ค่อยๆเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หาวิธีแบบไหนก็ได้ค่อยๆเติมถ้าพี่เสน่ห์แนะนำก็ใช้สายออกซิเจนนะดูดนะดูค่อยๆดูดเข้ามาแบบนี้จะดีปลาจะได้ปรับตัวได้ไม่น็อกน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะครับก็เป็นการให้อาหารหน้าหนาวเนี่ยนะครับปลา ระบบย่อยต้องเข้าใจก่อนปลามันไม่ค่อยเคลื่อนไหวอากาศหนาวนะแล้วระบบย่อยเขาจะไม่ค่อยดีการให้อาหารเยอะเท่า เท่ากับนะช่วงปกติเนี่ยทำให้ระบบ การย่อยของเขามันไม่ค่อยย่อยอยู่แล้วจะทำให้ปลานะไม่ย่อยอาหารป่วยเป็นโรคท้องมารในที่สุดได้นะครับเพราะฉะนั้นให้อาหารน้อยลงถ้าเป็นไปได้ก็วันเว้นวันให้ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับหรือถ้าใคร บอกสงสารปลาก็บอกว่าอ่ะอันลดอาหารสักครึ่งนึงจากที่ให้ปกติก็ได้ครับแบบนี้ก็ทำได้นะแค่นี้เองครับเพื่อนๆสามข้อหลักๆที่พี่เซนเอกใช้ในฟาร์มนะ อ่าก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดูสำหรับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ๆนะครับสำหรับพี่เซนเอกก็มีแค่นี้เลยเลี้ยงปลาหน้าหนาวไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับนะถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของปลาเราก็จะเลี้ยงปลาได้สนุกนะครับไม่มีอะไรน่ากลัวนะปลาพี่เซนเอกเนี่ยเข้ามาหน้าหนาวแล้วหนาวมากด้วยช่วงนี้ยังไม่เกิด เหตุการณ์อุบัติเหตุใดๆกับปลาขึ้นนะเพราะเรารู้แล้วเราป้องกันนะฟังพยากรณ์อากาศวันไหนมันจะหนาวมากวันนี้หนาวมากลมหนาวมาขนาดไหนเราก็หาวิธีป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นเลี้ยงปลาให้สนุกนะครับเพื่อนๆน้องๆนะโดยเฉพาะเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ๆนะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพี่เซียนเอกได้นะคอมเมนต์มาเลยพี่เซียนเอกเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์แต่อาจจะไม่ได้พิมพ์ตอบเพราะว่าคอมเมนต์เยอะมากๆแต่จะมาทำคลิปตอบให้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่เซียนเอกไว้ด้วยนะครับ